จักสิสรรหาคำใดนะครับพี่น้อง มาเว้าในตอนนี้นะครับ ซึ่งความปังออร่าของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมสิเอารูปภาพมาให้แฟนคลับพี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ว่าตอนนี้น้องเปลี่ยนไปขนาดใดนะครับ มีคนบอกว่าน้องบ่ต้องไปศัลยกรรมนะครับ เอาความใสซื่อของน้อง เอาความบริสุทธิ์ของน้องที่มีอยู่ออกมาแค่นั้นครับ แค่แต่งหน้าแต่งตาธรรมดาก็พอแล้ว ซึ่งรูปที่สิเอามานี่นะครับ ผมว่ามันปังนะครับ แทบสิเป็นดาราได้เลยนะครับ ซึ่งบ่ต้องห่วงครับ ดาราของน้อง นางเอกมิวสิก เลือกเขาซะอ้าย ก็เป็นเพลงแบบสาวบ้านๆ เนาะครับ อยู่ท่งอยู่ท่าเนาะครับ ไปหาเก็บหอยเก็บปู ตามภาษาบ้านนอกของเฮา ซึ่งมันเป็นเรื่องราวของบ้านๆ นะครับ บ้านนอกเฮา วิถีชีวิตบ้านนอก มันอยู่ท่งอยู่ท่า มันไปเจอพระเอกหนุ่มหล่อ ผู้ที่มีฐานะ อันจะอยู่อันจะกินนะครับ ก็ธรรมดาล่ะครับ ชีวิตแบบนี้ มันก็สิค่อนข้างเข้ากับเรื่องจริงนะครับ ของชีวิตความเป็นอยู่ของคนเฮาทุกมื้อนี้นะครับ ซึ่งคนเฮามันก็มองที่ฐานะนะครับ มันก็คือคล้ายๆ ว่า ผู้ใดฐานะดีก็สิเหมาะสมกันจั่งซี้นะครับ คือบางคนว่าเฮ็ดงานเฮ็ดการจั่งซี้นะครับ บางคนเลือกที่เป็นข้าราชการก็ต้องข้าราชการคือกัน แต่อันนี้นะครับ สาวบ้านนอกบ้านๆ นี่ มักผู้บ่าวผู้มีฐานะดี แล้วมันความเป็นจริงมันเป็นไปได้บ่ครับ ในบทเพลงนี่แหละครับ มันเขียนเรื่องราวมาแบบนี้เนาะ แต่เสื้อก็ยังแถมจากการซื้อปุ๋ย ซื้อปุ๋ยแล้วเขาให้เสื้อมาพี่น้อง เสื้อสิขนาดใดล่ะ มันก็ของแจกของแถมเนาะ ก็ตามสภาพ ซึ่งบ่มีเงินไปซื้อของดีๆ มันก็เลยมีเรื่องราวสตอรี่มาแบบนี้แหละครับพี่น้อง บ่ว่าการร้องนะครับ มันค่อนข้างที่ยาก ทั้งทนายเอ และก็อาจารย์จินนี่นะครับ เพิ่นต้องคัดเอาร้องดีที่สุดนะครับ มาให้แฟนคลับแฟนเพลงได้รับชม จนขนาดไหน จนน้องอุ๋งอิ๋งไห้อยู่ในห้องอัดบ่พอนะครับ จนออกมากลางคัน มาจุดธูปบอกกล่าวแม่ฮันนี่ เพื่อสิให้แม่ฮันนี่ซอยดลจิตดลใจนะครับ ให้น้องร้องออกมาให้ได้เสียงตามที่อาจารย์เพิ่นบอกนะครับ มันจั่งสิสมบูรณ์แบบ บ่ว่าแต่ไผให้กำลังใจแน่ล่ะครับ ซ้อนุชคือกันนะครับ ปู่สนชัย ทั้งนั้นนะครับที่เข้าไปเป็นกำลังใจให้น้อง ต้องคอยปลอบนะครับ บ่แม่นว่าน้องร้องบ่ได้แล้ว สิมีแต่สิซ้ำเติมว่าเอาใหม่เอาใหม่ให้ได้ มันบ่แม่นนะครับ จนได้พักนะครับ จนว่ามื้อใหม่นะครับ จั่งมาร้อง พอมื้อใหม่มาร้องนะครับ ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆ ก็เสร็จสิ้นนะครับ ในเพลงเลือกเขาสาอ้าย ก็หลังจากนั้นนะครับ ตามด้วยมิวสิกวิดีโอ ซึ่งมื้อนี้เองนะครับ กำลังถ่ายทำอยู่ขณะนี้ เวลาตอนนี้นะครับ ยังบ่ทันเสร็จเลย เบิ่งว่ามันสิออกมาดีขนาดใด มีแต่คนรอฟังรอติดตามนะครับ ตอนนี้นะครับ แอดมินเองบ่แม่นขอบตาดำดอกครับ รู้สึกว่าสิคลั่งไคล้แล้ว เมื่อมีคลิปออกมา ก็ต้องมาเบิ่งครับ เบิ่งแล้วนี่ก็เอามาเว้าเรื่องราวนะครับ บางอย่างสู่พี่สู่น้องฟัง ซึ่งบางเรื่องราวนะครับ มันก็สิมีแปลกจากคลิปธรรมดานะครับ ของบอสโจที่เอามาลง นี่แหละครับ หรือว่าแฟนคลับผู้ใดก็ตามนะครับ ที่มีข้อมูลดีๆ ที่บางครั้งนะครับ บางทีแอดมินเองก็บ่ได้รู้ไปทุกอย่างนะครับ แต่ถ้ารู้หยังก็สิเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะครับ บางทีแฟนคลับเฮานี่ครับ รู้ดีกว่าแอดมินก็มีนะครับ บางคนนะครับก็ได้อยู่ใกล้ชิดกว่ากัน นี่แหละครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผู้ใดมีข้อมูลดีๆ อีหยังอยากให้มานำเสนอนะครับ ในตัวน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าในคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็ตามนะครับ ผมก็สิไปเสาะแสวงหาข้อมูล มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับ ถ้าบ่ถืกบ่หยัง แฟนคลับเฮาสามารถติติงได้เลยนะครับ บ่ได้ว่ากัน อันนี้ก็คือมีหยังกะแนะนำกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ สิเข้าไปสัมภาษณ์บอสโจด้วยตัวเองนะครับ สิเข้าไปหาคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สิไปหาอุ๋งอิ๋งนะครับ ถึงหลังฮ้าน สิไปหาหลายๆ คนนะครับ หรือว่าพระเอก นางเอกในวงนะครับ สิเอาเรื่องราวสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเว้าให้สู่พี่สู่น้องฟัง ซึ่งคำถามมีมากมายนะครับ ที่สิถามบอสโจ หรือว่าแฟนคลับนะครับ อยากสอบถามหรืออยากรู้ประเด็นใด เป็นการส่วนตัวหรือพิเศษนะครับ ก็ให้แจ้งเข้ามาได้ครับ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างนี่ยินดีรับฟังนะครับ ถ้าแม่นผิดหยังก็ขอโทษขออภัยแฟนคลับนะครับ ก็สิแก้ตัวใหม่ เพราะตอนนี้นะครับ รอติดตามแต่มิวสิกวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ ถ้าเสร็จสิ้นตอนไหน ก็สิเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับว่า เบื้องหลังการถ่ายทำนี่ มันสิยากง่ายขนาดใดนะครับ เพราะว่าการถ่ายทำแต่ละครั้งนะครับ บ่แม่นว่าเทคเดียวมันสิผ่าน มันต้องใช้หลายครั้ง แล้วก็มันสิมีสอดแทรกอารมณ์นะครับ บ่ว่าสิเป็นการหัวเราะ ถ้ามันบ่ทันได้ มันก็สิมีการหัวเราะขบขันกันเป็นธรรมดา นี่แหละครับ เป็นหยังหรือว่าหนังหรือละครจั่งซี้ เขาจึงมีเบื้องหลังการถ่ายทำมา มีเทคแต่ละเทค โอ้ย เสียวสิผ่านพี่น้องเอ้ย แต่ละอันนี่ มันบ่แม่นของง่าย เดี๋ยวนี้ตากแดดแมบๆ อยู่ครับ เทิงใส่หมวกนะครับ ขนาดกางฮ่มยังกางบ่ถืกนะครับ เพราะว่ามันสิเห็นเงา มันก็เฮ็ดให้บ่ได้ครับ แต่ว่าตากแดดหลาย โอ้ย จนดำหมดแล้วครับ สั่วมิวสิกแต่ละอันสิผ่านเนาะ แล้วบ่แม่นว่าคราวเดียวจักนาทีนะครับ จักนาทีก็ตามนะครับ มันต้องใช้เวลาในการถ่ายโดนคือเก่า แต่ละฉากนี่สิเฮ็ดจั่งใด แม้แต่สาวบ้านๆ ย่างนำลงท่งลงท่าจั่งซี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ ต้องย่างแบบใด เตะดินเตะหญ้าบ่จั่งซี้นะครับ ก็ต้องมาเอาตามผู้กำกับมิวสิกนะครับ เพิ่นสิว่าเอาแบบใด เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่ามิวสิกมันสิยากสิง่ายบ่ อารมณ์เป็นจั่งใด เดี๋ยวเบื้องหลังสิเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ อีกครั้งในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ